แม่สีดาทำบุญ สิบห้า ปี อ๊อฟลูกชายผู้ล่วงลับ ต่ายพามาตามสัญญาไม่ต้องห่วง ต่ายสายธารโพสต์ภาพกับแม่สีดา พัวพิมลขณะพาไปทำบุญครบรอบ สิบห้า ปี อ๊อฟอภิชาตินักแสดงหนุ่มผู้ล่วงลับ ลูกชาย เมื่อวันพระที่ผ่านมา พร้อมทั้งบอกว่าสัญญาก็คือสัญญา สัญญาว่ามาต้องมา พาแม่สีดามาทำบุญครบรอบ สิบห้า ปี ของลูกชาย ขอน้อมนำบุญนี้มาฝากยังกัลยาณมิตรทุกท่าน อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ วันนี้วันดี วันนี้วันพระ ทำบุญกันเถิดนะจ๊ะ แค่คิดดี ทำดี จิตใจดี เดี๋ยวสิ่งดีๆจะตามมาเอง แฮชแท็กสัจจะวาจา เป็นสิ่งสำคัญที่มนุษย์ ผู้ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ ควรจะมีติดตัวไว้ การกระทำที่ดีมีค่ามากกว่าคำพูด แฮชแท็กการกระทำเสียงดังกว่าคำพูด แฮชแท็กเตือนตน โดยมีคนบันเทิงและแฟนคลับ เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญ แต่ยังได้โพสต์เป็นคลิปถึงอ๊อฟอภิชาติ อดีตแฟนหนุ่ม พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลอย่างดี สิบห้า ปีไวมากๆเลยนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ